สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ก็มา พบกับครูสุพจน์ในวิชา พละศึกษานะครับ ซึ่งวันนี้คุณครูจะมา สอนในเรื่องของ ธรรมชาติของการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู การเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันกัน นะ ก็ในแต่ละวันใช่ไหมครับเราก็จะมีการทำกิจกรรม ต่างๆนะเช่น ไปเรียนหนังสือ รับประทานอาหาร หรือว่าเล่นกับเพื่อนๆใช่ไหมครับซึ่งแต่ละกิจกรรมนะเราก็จะใช้การเคลื่อนไหวร่างกายที่แตกต่างกันไปนะแล้วแต่กิจกรรมที่เรา จะทำนะครับนะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันนะครับ ว่า มีอะไรบ้าง อันแรกก็เป็นการนั่ง นะการนั่งก็เป็นการเคลื่อนไหว เพื่อทำกิจกรรม ที่ไม่ต้องเคลื่อนที่นะครับนะก็อย่างเช่น นั่งเรียนหนังสือ นั่งซักผ้าหรือนั่งรับประทานอาหาร ต่อไปก็เป็นการยืน นะการยืนก็เป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่มีการเคลื่อนที่ไปที่อื่นนะอยู่กับที่นะครับนะแต่ก็สามารถเคลื่อนไหว อวัยวะต่างๆได้ กิจกรรมที่ทำก็อย่างเช่นยืนเข้าแถวเคารพธงชาติ นะเช้าๆเราก็ยืนเคารพธงชาตินะครับนะยืนทำความเคารพครู นะครับนะ ต่อไปก็เป็นการเดินนะครับนะการเดินก็เป็นการเคลื่อนไหวเมื่อต้องการเคลื่อนที่ ไปยังที่ต่างๆ เช่นเดินไปตลาด นะครับเดินไปโรงเรียน นะการเดินก็คือการเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับ การวิ่งนะครับ การวิ่งก็เป็นการเคลื่อนไหว เพื่อเคลื่อนที่ให้ถึงจุดหมายโดยเร็วนะคล้ายๆกับการเดินนะครับแต่ว่าวิ่งเนี่ยจะเร็วกว่านะครับนะอ่าเช่นกิจกรรมที่ทำก็มีวิ่งไปโรงเรียนนะครับอ่าวิ่งไปซื้อของ นะนอกจากนี้การวิ่งก็ยังใช้ เพื่อการออกกำลังกายก็ได้นะครับนะหรือว่าเล่นกีฬา นะครับกิจกรรม แบบนี้นะครับก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น นะครับ ต่อไปก็เป็นการกระโดด นะก็เป็นการเคลื่อนไหวที่อาจจะเคลื่อนที่ก็ได้หรือไม่เคลื่อนที่ก็ได้นะครับนะเพื่อหลบหลีกสิ่งที่กีดขวาง นะเช่น กระโดดเชือก กระโดด หนังยางเล่นกับเพื่อน หรือว่ากระโดดข้ามสิ่งกีดขวางก็ได้นะครับ อาจจะไปใช้กับกิจกรรม ในการออกกำลังกายก็ได้นะครับการกระโดด นะเช่นการกระโดดในกีฬาบาสเกตบอลหรือวอลเลย์บอล นะ ต่อไปเป็นการก้มตัวนะครับนะก็เป็นการเคลื่อนไหว โดย น้อมศีรษะและลำตัวลงข้างหน้านะตามภาพเลยนะครับนะ เพื่อทำกิจกรรมเช่นก้มหยิบของ ก้มผูก เชือกรองเท้านะครับอันนี้ก็ เป็นการเคลื่อนไหวที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ได้นะครับ นะ เขาบอกว่าการเคลื่อนไหวท่าทางต่างๆอย่างถูกต้องนะจะช่วยให้กิจกรรม ในชีวิตประจำวันที่เราทำอยู่เนี่ย นะครับ ทำได้ตามที่เราต้องการ นะนอกจากนี้เราก็ ควร ดูแลรักษา อวัยวะต่างๆด้วยนะที่ใช้ในการเคลื่อนไหวให้แข็งแรงอยู่เสมอ นะเพื่อเราจะได้ใช้ อวัยวะเคลื่อนไหวได้อย่างยาวนาน นะเพราะฉะนั้น การ รักษาอวัยวะนี้สำคัญนะครับนะให้มันเสื่อมช้าที่สุด นะถ้าเกิดอวัยวะเราดูแลดีนะครับเราก็จะ อยู่กับเราได้นานอย่างเช่น ฟันของเราใช่ไหมครับ เด็กๆก็ต้องแปรงฟันนะครับ นะถ้าฟันแข็งแรง นะไม่ผุ มันก็จะอยู่กับเราได้นานใช่ไหมครับใช่ไหม อ่าเหมือนผมแบบเนี้ย นะเราต้องดูแลรักษาสระผม นะเป่าให้แห้งดูแลมัน นะมันก็ไม่ขึ้นเชื้อรามันก็จะอยู่กับเราได้นาน นะครับนะอ่า อ่าทีนี้การเคลื่อนไหวนะครับนะ ตามธรรมชาติเราก็มีอยู่สามประเภทใช่ไหมครับที่เราเรียนไปแล้วก็จะมีหนึ่ง การเคลื่อนไหวร่างกายโดย โดยอะไรครับ โดยขณะอยู่กับที่ อ่าสองการเคลื่อนไหวร่างกาย ขณะเคลื่อนที่ นะอ่าเด็กๆได้เรียนไปแล้วนะครับส่วนสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูประเภทที่สามกัน ก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้ อุปกรณ์ประกอบนะ อ่า ก็ เราใช้อุปกรณ์ประกอบก็เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายขณะที่ อยู่กับที่หรือขณะเคลื่อนที่ก็ได้นะครับนะอ่า ที่มีการใช้อุปกรณ์ประกอบ ในการเคลื่อนไหว นะเช่นอะไรบ้างครับ เช่นการจับ การแตะ การโยน การเดาะหรือการเคาะนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมนะครับตัวอย่าง การเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ประกอบกัน นะมีอะไรบ้าง แรกเรามาดูการจับก่อน นะครับการจับก็เป็นการใช้มือ แตะต้องสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตลอดจน กำหรือยึดถือไว้ เช่นการจับลูกบอล การจับเชือก นะอันนี้ก็คือการจับนะครับนะนี่คือการจับลูกบอลนะ อ่าลูกบอลกลิ้งมาแล้วก็จับ นะครับ ต่อไปการเตะ นะ การเตะ ก็เป็นการเหวี่ยงข้อเหวี่ยงเท้านะครับนะเพื่อให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเคลื่อนที่ ออกไปไกลจากตัวเช่นการเตะลูกบอลนะครับนี่ตามภาพเลยเนี่ยอ่าคนนี้เตะนะครับเพื่อให้สิ่งของออกไปไกลจากตัวเพื่อมาฝั่งนี้นะครับนะเตะลูกบอลให้เพื่อน อ่าต่อไปเป็นการโยน นะ การโยน เป็นการ หายมือนะครับ ส่งสิ่งของให้ไกล นะจากตัวเช่นการโยนลูกบอลหรือว่าการโยนห่วงยางก็ได้ นะอันนี้โยนออกไปให้ไกลตัวนะครับโดยใช้มือ นะเมื่อกี้การเตะก็โดยใช้ขา นะอ่าคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าอ่าการเตะก็ใช้ขาการโยนก็ใช้มือ นะครับอันนี้ก็โยนลูกบอลให้กับเพื่อนใช่ไหมกับคู่ของเรา ส่วนภาพข้างล่างนี้ก็เป็นการโยนลูกบอลลงตะกร้า นะซึ่งคุณครูเคยให้เด็กๆเคยเล่นแล้วนะครับโยนบอลลงตะกร้าแบบนี้ นะ อ่าต่อไปเป็นการเคาะ นะการเคาะก็เป็นการใช้มือหรืออุปกรณ์ ตีกระทบกับวัตถุ หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งเบาๆเช่น ใช้ไม้เคาะกลอง เคาะประตู นะอันนี้ก็คือการเคาะนะเคาะให้เกิดเสียงได้ นะครับนะ ต่อไปเป็นการเดาะนะครับนะในภาพนี้ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าการเดาะนะครับ เป็นการโยนสิ่งของขึ้น แล้วใช้ไม้หรือ มือ ตีรับให้กระดอน ขึ้น นะเช่นการเดาะลูกปิงปอง การเดาะลูกตะกร้อนะตามภาพเลยนะครับพอลูกตกมาเราก็เดาะขึ้นไปด้วยอุปกรณ์ นะอ่าอันนี้ ตะกร้อเป็นอุปกรณ์ใช่ไหมครับนะเราก็ใช้เท้า อ่าเดาะขึ้นไป นะหรือใครจะเดาะลูกฟุตบอลก็ได้ นะครับนะ อ่าสรุปนะครับนะทั้งหมดที่เราเรียนมาการฝึก เคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ ขณะเคลื่อนที่ และเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบนะครับ นะอ่า ถ้าเรา ทำเป็นประจำนะครับจะช่วยให้สามารถทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน ได้ตามที่เราต้องการ นะและอีกอย่างก็จะทำให้ร่างกายของเรานี้แข็งแรงด้วยนะครับนะเพราะการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ นะครับ ก็สามารถทำให้เราแข็งแรงได้ นะ จบไปแล้วนะครับสำหรับ เนื้อหาทั้งหมด นะครับก็วันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆได้ ทำแบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดของหน่วยนี้นะครับ นะเดี๋ยวให้เด็กๆนะครับเอาแบบฝึก เล่มสีฟ้านะครับขึ้นมาแล้วก็เปิดไปหน้าสามสิบหก นะแล้วก็ทำแบบ ทดสอบวัดผลตัวชี้วัดสิบข้อนะครับนะสิบข้อแล้วก็ ส่งครูด้วย นะครับ สำหรับวันนี้คุณครูขอฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ